ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
ความเป็นเศรษฐศาสตร์บางทีมันก็ไปมุ่งกันที่เรื่องของจำนวนเงินในบัญชีจำนวนเงินสดที่ตัวเองมีเงินทองทองแท่งนะหรือแม้กระทั่งว่าข้าวของต่างๆที่เรามีแล้วเราก็เร่งผลิตมาเพื่อขาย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 ก็อย่างที่ทิศบอกแล้วก็หลวงพ่อบอกเลยว่า บางทีก็มุ่งไปขายกันจน ลืมไปว่ามัน ผลิตกันมาจนล้นตลาดจนเกินจำเป็นหรือเปล่า นั้นทุกการผลิตเนี่ยในเล่มนี้ก็ให้ความหมายที่ น่าสนใจก็คือ การผลิต หลวงพ่อไม่ ได้บอกว่ามันคือการสร้างใหม่นะ ผลิตไม่ใช่สร้างใหม่ นักวิชาการบางคนมาบอกว่ามันคือการแปรสภาพสิ่งหนึ่งสู่สิ่งหนึ่ง ซึ่งก็ดูเข้าทีขึ้นแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันมีบางอย่างที่น่าจะตรงกว่าก็คือว่าไอ้ทุกๆการแปรสภาพเนี่ยมันมีการเสื่อมสลายของบางสิ่ง หายไปด้วย มันเป็นการทำลายบางอย่างหายไปด้วยเช่นคุณจะปลูกข้าวเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าแร่ธาตุในดิน มันมาอยู่ที่เม็ดข้าวด้วย งั้นแร่ธาตุในดินมันก็จะหายไปด้วย งั้นยิ่งคุณไปใส่ยาฆ่าแมลงคุณก็ไป ทำลายแร่ธาตุในดินให้มัน มากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งดินเสีย บางทีเราเร่งผลิตเร่งทำนาปรังแต่ก่อนก็ทำนาปีไงปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งอันนี้ทำนาปัง 3-4 รอบ 2-3 รอบเงี้ยทำไปแต่ปรากฏว่าก็เป็นการดูดเอาทรัพยากรของธรรมชาติจริงๆ ให้มันหมดไปหมดไปหมดไป อันนี้คือกระบวนการของเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน มันเร่งผลิตกันจนที่ว่า เป็นการทำลายธรรมชาติ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อน่าระวังว่า ถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการทำให้ ธรรมชาติ มันยิ่งเสื่อมสลายเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ ก็ดีเหมือนกันที่ว่าณปัจจุบัน เศรษฐศาสตร์มามองมุมอื่นมามองมุมที่ใช้พลังงานสะอาดมามองมุมที่ ให้ความสนใจต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะ ก็คิดว่าแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ <laughs> ว่าดูมีส่วนน้อยเหลือเกินที่หันกลับมามองมุมนี้
ใช่ครับน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับ
คือเคยไปคุยกับคนไทยที่ไปเป็น พนักงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ทำนาฬิกา คือเราเชื่อถือในคุณภาพของ Swiss made อยู่แล้วไอ้การทำนาฬิกาสวิสเนี่ยว่ามันดีมันคงทนมันอยู่นาน แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่ง นโยบายของ บริษัทเนี่ยออกมาบอกว่า จะใช้ วัตถุดิบเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรว่า วัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่มันคุณภาพด้อยลง ทำนาฬิกาที่มันทนน้อยลง เพราะว่าถ้าเกิดทำนาฬิกาที่มันทน มากเนี่ยมันขายไม่ได้ ก็มุมคิดของนักเศรษฐศาสตร์ก็คงจะประมาณนี้นักธุรกิจประมาณนี้ก็คือ ก็ทนไปแล้วแล้ว มัน ไม่รู้จะซื้อทำไมต่อ ก็ในเมื่อมันใช้ได้นาน ก็กลายเป็นว่านักธุรกิจก็พยายามจะกระตุ้นเรากับ ความต้องการใหม่ๆของคนที่อยากจะได้ก็มีใหม่ๆแต่ลืมไปว่า แล้วของเดิมอ่ะมันเป็นขยะ แล้วไปจัดการไงกับมันต่อ ใช่ไหม ทีนี้ ซึ่งในบริษัทในญี่ปุ่นก็มีจริงๆไง แต่ก่อนมียี่ห้อหม้อหุงข้าวเลยไม่รู้ที่เขาใช้กันจนสนิมขึ้นอ่ะ แล้วโรงงานนั้นก็เจ๊งไป ก็จริงๆมันก็ควรจะอยู่ได้นะ แต่ก็เลยมองว่าไอ้การที่ทำให้มันอยู่ไม่ได้เนี่ยหรือมันเป็นเพราะว่ามนุษย์เรามันเหงาเกินไป พอมันมีของดีของที่ใช้ได้นานแล้ว ไม่รู้สึกไม่พอใจรู้สึกมันฟุ้งซ่านเวิ้งว้างหรือไงก็ไม่รู้ก็เลย ต้องหาซื้อของใหม่ๆมาเพื่อชดเชยความเหงา ซึ่งก็เป็นวิธีการหนึ่งของการชดเชยความเหงาของคนยุคปัจจุบันจริงๆเดียวดายเปล่าเปลี่ยวอยู่ในคอนโดก็เลยกดสั่งอะไรจาก Lazada ที่แบบที่ทิศบอก เวลาสั่งได้ของมารู้สึกว่ามันเป็น เหมือนได้ของขวัญวันเกิด เป็นของใหม่แบบวืบขึ้นมา แล้วก็เล่นล้อกับอารมณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคถ้าคุณมีตังก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ก็อย่าลืมว่าข้าวของที่มันได้มามันก็มีขยะเป็นขยะด้วย ก็ นักธุรกิจก็คงจะจับตรงนี้ได้นักเศรษฐศาสตร์คงจับตรงนี้ได้แต่ต้องไม่ลืมว่าในอย่างที่ย้อนกลับไปที่คำความหมายของการผลิตว่าเมื่อแปรสภาพจากสิ่งหนึ่งมันทำลายสิ่งหนึ่งมาด้วยนะ อย่างเช่นเรื่องแบบนี้